วันนี้นะครับผมจะมาบอกเคล็ดลับในการทำอาหารในบ้านกิวนะครับผมให้ได้ 10 จานบวกเลยนะครับหรืออาจจะไปถึง 15 จาน 16 จานเลย ก็สามารถทำได้นะครับผมเพราะว่าเราเดินเร็วกว่าคนทั่วไปนั่นเอง เดี๋ยวจะทำยังไงมาดูกันครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับเทคนิคที่ว่านี้นะครับผมแน่นอนทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับข้อที่1นะครับก็คือการใส่ AB จากพระนั่นเองนะครับเพราะว่า buff AB อันนี้นะครับ Increase AG เนี่ยแต่ว่าอันนี้เป็น Kafa Blessing นะมันจะทำให้เราเดินเร็วขึ้นมาอีก 1 ระดับใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นความเร็วปกติที่คนทั่วไปทำได้ในการทำอาหารขี่สัตว์เลี้ยงก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับ ปกติเราก็จะมีความเร็วในการเดินประมาณนี้ใช่ไหม ไอเทมลับมันอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับผม ของกาชานะครับในตู้ลูน่านะครับ Grip of Luna ที่ใส่ส่วนหน้านะครับอันนี้เนี่ยเมื่อเราโจมตีนะครับมีโอกาสได้ skill Increase AG 5 อัตโนมัติฟังตอนแรกก็จะเหมือนเป็นไอเทมธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมมันทำให้ได้ buff Increase AG มาแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ทับกับ Increase AG ของพระครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะตอนนี้ผมมี Kafa Blessing อยู่เหลืออีก2นาทีนะครับ วิธีการที่จะได้มาก็คือตี monster นะแต่ว่าก่อนจะเริ่มการทำอาหารกิลเนี่ยเราเข้าไปในสนามฝึกซ้อมได้นะครับ พอเราเข้ามาในสนามฝึกซ้อมแล้วเนี่ยเราก็แค่ทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยว buff AGI ก็จะขึ้นมาเองนะครับเดี๋ยวรอให้ damage ขึ้นมาก่อนนะครับผมนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวดูบริเวณด้านซ้ายบนไว้นะครับตอนนี้มี buff AGI อยู่แค่1 buff นะเดี๋ยวเราทำ damage ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีก1ครับ บางทีก็ขึ้นเร็วบางทีก็ขึ้นช้านะ ใช้เวลานิดนึง เมื่อกี้ผมไปตีหุ่นฟางมานะครับ buff ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับจะเขียนว่า increase agility นะครับแล้วก็มี Kafa Blessing ทับอยู่แบบนี้นะครับแต่ว่าต่อให้อันเนี้ยมันเป็น increase agi จากพระมันก็ไม่ทับนะครับแล้วดูความเร็วในการเดินครับ เห็นไหมครับว่ามันเร็วมากเลยนะ คืออันเนี้ยผมเดินเร็วกว่าสัตว์ขี่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีสัตว์ขี่เนี่ยเราสามารถเดินแซงได้เลยคือไม่ต้องขี่สัตว์ขี่ก็ได้อะเสียดายที่เวลาเรากดแบบว่า auto quest ไปนู่นไปนี่แล้วอะมันจะขี่สัตว์ขี่ให้อัตโนมัติถ้าเรากดลงสัตว์ขี่อะเราจะเดินเร็วกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวลองไปดูความเร็วในการเดินนะครับที่ผมไปทำอาหารในบ้านกิวมาว่ามันเร็วขนาดไหนนะครับยิ่งถ้าได้ buff เดินเร็วนี่คือแบบติดจรวดมากๆเลย เป็นยังไงบ้างครับกับเทคนิคนี้นะครับถ้าใครชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากร้าน Powerpay ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเติมเงินราคาถูกกว่าเติมเองแล้วจะไปเติมเองให้แพงทำไมใช่ไหมครับ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปดีๆมีมาอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย